ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะนำ เหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนวัดตาลดำชลบุรีมาให้ชมนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่น2นะครับ อันนี้จะเป็น ทองแดงกระไหลทองนะครับนิยมสุดในรุ่น2นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงอันนี้พิเศษไม่ตัดปีกเหมือนกันครับ ค่านิยมก็น่าจะพอกันครับเพราะทองแดงก็จะอยู่หลักพันอ่อนๆนะครับ ถ้าเป็นกระไหลทอง แบบนี้นะครับ ก็จะอยู่หลักพันกลางๆนะครับ 2,000 2,500 3,000 นะครับ แต่ถ้าแบบนี้ไม่ตัดปีกเนี่ยก็น่าจะสูสีกันนะครับพิเศษนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเหรียญพ่อเปลี่ยน นั่งจับเข่าครับ ด้านหลังก็จะเป็น พระพุทธนะครับเขียนว่าพ.ศ. 2525 นะครับเป็นรุ่น2นะครับ เนี่ยครับรุ่นประสบการณ์ของ เกจิเมืองชลนะครับ ประสบการณ์เนี่ยก็คือ โดน M16 นะครับถล่มที่อู่ทำรถนะครับ จากประสบการณ์ที่เขาเล่ากันมานะครับ โดน M16 ถล่มนะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ นี่คนชลบุรีก็เล่าขานกันนะครับ รุ่นแรกก็ไปเป็นหมื่นนะครับ รุ่นแรกปี17นะครับ รุ่นแรกปี17ราคาหลักหมื่น อันนี้เป็นรุ่น2นะครับออกพ.ศ. 2525กระไหลทองลงยากระไหลทอง ทองแดงกระไหลทองก็จะนิยม สุดในรุ่น2นะครับ ก็จะมีกระไหลเงินทองแดง แล้วก็มีกระไหลทองแบบนี้ครับ พาคนพื้นที่นะครับจะดังเฉพาะในพื้นที่ครับ นี่นำมาให้ชมกัน2แบบนะครับผมได้มา2แบบเลยครับ อันนี้ได้มา แบบ ไม่ตัดปีก นะครับ ไม่ตัดปีกนี่แปลกพิเศษนะครับ อันนี้ก็ กระไหลทอง สวยงามครับ นำมาให้ชมกันครับมี2แบบ แล้วก็เปลี่ยนตาลดำ นะมีล็อกเก็ตนะครับมีล็อกเก็ตมีรูปถ่าย ทำวัตถุมงคลไว้ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะเปลี่ยน ตาลดำ วัดตาลดำ นำมาให้ชมกันนะครับแบบนี้ นะสะสมนะครับ ป้ามีประสบการณ์นะครับ ใครอยากสะสมนี่ ดูประวัติได้นะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ